เข้าอีกแล้วพี่น้องสามหน่วยประวัติศาสตร์ครับผม เต็มเต็มพี่น้อง วันนี้วันที่ 21 เดือน 5 พ.ศ. 2564 แนวทางฮานอย และเลขเด็ดฮานอยวันนี้ ไปทางทิศไหน ไปชมกันครับผม เลขวิ่งวันนี้ 4 กับ 5 ครับผม หลัก 4 คู่แรกครับผม 40 ครับผม หลัก 4 คู่ 2 42 ครับผม หลัก 4 คู่ 3 45 ครับผม หลัก 4 คู่ 4 ครับผม 46 ครับผม หลัก 4 คู่ 5 คู่สุดท้ายของหลัก 4 48 ครับผม ต่อไปหลัก 5 ครับผม หลัก 5 คู่แรก 50 ครับผม หลัก 5 คู่ 2 52 ครับผม ต่อไป หลัก 5 คู่ 3 56 ครับผม ไปหลัก 5 คู่ 4 ครับผม 57 ครับผม ต่อไปหลัก 5 คู่ 5 ครับผม คู่สุดท้ายหลัก 5 59 ต่อไปตัวกัน หลัก 4 ครับผม 44 ครับผม ต่อไปตัวกันหลัก 5 55 ครับผม ขอบคุณครับที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผมด้วยครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม